Can I have a ticket to the moon, please? นะครับผู้ชายคนนี้มาถึงถามผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เลยตอบว่า Sorry sir, the moon is full just now. นะต้องทำเป็นเสียงผู้หญิงหน่อยทำไม่ได้นะคุณครู ก็เลยแปลว่านะครับ ผู้ชายคนนี้แต่งชุดเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวมาเลย ก็เลยมาบอกว่า ฉันจะซื้อตั๋วไปดวงจันทร์มีไหมครับ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่าเสียใจด้วยค่ะ ตั๋วไปดวงจันทร์ตอนนี้เต็มแล้วค่ะนะแปลว่าอย่างนั้น ตลกแล้วยังครับนักเรียน ก็น่าตลกหรอกครับ เพราะว่าใครจะไปซื้อตั๋วไปดวงจันทร์ล่ะครับ นะ มันไม่ใช่อยู่ใกล้แค่หอนาฬิกานะครับ <laughs> โอเคครับ ตบท้ายด้วยมุกตลกของแบบฝึกหัด 16 นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับของ Cello 5 นะครับ ติดตามคุณครูอภินันท์มานะครับ ในส่วนที่เป็น workbook ตั้งแต่หน้า 1 ถึงหน้า 96 นะครับ ก็ต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับนะ ที่ติดตามกันมาเกือบ100หน้าแล้วนะครับนะ มาดูกันต่อนะครับในการเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ 4 แบบนะครับ เดี๋ยวเขียนให้อีกทีหนึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าอะไรครับ พิมพ์ใหญ่ แถวนี้ก็เรียกอะไรครับ พิมพ์เล็ก ตรงนี้ก็เรียกอะไรครับ เขียนใหญ่นะครับ ตรงนี้เรียกว่าเขียนเล็กนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกอะไรครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนี่เขาเรียกว่า printed letter นะครับ printed letter นะครับ ดูตรงนี้ครับลูกนี่นะ printed letter นะครับ ทั้งสองแถวนี้นะครับนะทั้งสองแถวนี้เรียกว่าเราแยกมาเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ printed letter นี่คือตัวอักษรพิมพ์นะครับนะ ตัวอักษรพิมพ์นะครับ letter แปลตัวอักษรนะครับ ลูกน้ำไม่ได้แปลจดหมาย ตัวอักษรพิมพ์นะครับนะ printed letter ตัวอักษรพิมพ์นะส่วน cursive letter นะครับ คือตัวอักษรที่เล่นหาง หรือว่าตัวอักษรที่เขียนติดกันนะครับนะ ตัวอักษรติดกันดีกว่านะครับนะ ตัวอักษรเล่นหางนี่มันฟังดูแล้วแปลกๆ ตัวอักษรติดกันนะครับ เรียกว่า cursive letter นะครับ แต่ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยนะครับ ให้เรียกว่าตัวเขียนใหญ่เขียนเล็กนะครับนะสมัยคุณครูก็เรียกมาอย่างนี้ ทีนี้คุณครูก็เลยเอาคำศัพท์มาให้ดูนะลูก เดี๋ยวทำให้ใหญ่อีกทีหนึ่ง January นะครับเนี่ย January นะครับ ก็เขียนคุณครูเขียนกับเมาส์นะครับนะ King นะครับ King นะครับ นี่ตัว G นะลูกนะ สิงโตไปทับก็เลย นะครับ king นะครับ เดี๋ยวลองเขียนให้ดูอีกทีนะครับ K นะครับ ความจริงแล้วต้องเขียนอย่างนี้นะครับลูกนะ K ตัวใหญ่ I N G เวลานักเรียนเขียนให้เขียนอย่างนี้นะลูกนะ หัดเขียนบ้างก็ได้นะครับนะ เพราะว่ามันก็จำเป็นอยู่นะครับ บางครั้งเราต้องเขียน เดี๋ยวคุณครูให้เห็นเต็มหน้าดีกว่านะครับนะ King Lion นะครับ Lion ไม่ยากเท่าไหร่ลองเขียนให้ดูนะครับนะ นะเนี่ยตัว L เนี่ยลูกนำหน้าฟุบ L นะครับ I นะครับ O นะครับ ต้องเขียนอย่างนี้นะ N ฟุบเห็นไหมครับ ห้ามวางปากกานะครับ ห้ามยกปากกาไม่ใช่ห้ามวางนะครับ ห้ามยกเลยนะครับนะ เขียนนะครับไม่ต้องยกกันเลยนะครับ สมัยคุณครูเนี่ยทำข้อสอบนะครับ ตอนเรียนปริญญาตรีนะครับ เพราะตั้งแต่ปี 3นี่ลูกนะ ข้อสอบจะต้องเขียนด้วยภาษาอังกฤษนะครับนะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ไม่มีการเขียนภาษาไทยนะครับ เพราะคุณครูเรียนเอกภาษาอังกฤษก็เขียนตัวแบบนี้นะครับนะ สมัยคุณครูนี่เขียนตัวแบบนี้จริงๆลูกไม่ได้เขียนตัวพิมพ์เล็กอย่างนี้นะครับลูกนะ เขียนตัวเขียนเล็กอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็อ่านว่า money นะครับนะคุณครูเขียนกับเมาส์เลยอ่านยากหน่อยนะครับ นี่ก็อ่านว่า newspaper นะครับ แปลว่าหนังสือพิมพ์ อันนี้ก็คือ orange คือส้มนะครับ โอเคครับมองเห็นอยู่ในไลฟ์สดนี่ pupil นะครับ นักเรียนไม่ค่อยเจอนะครับ นักเรียนเจอแต่ student นะครับ มีคำนี้ด้วยนะครับนะ pupil นะครับ อ่านว่า pupil แปลว่านักเรียนนะครับนะ ไม่ทราบว่าลูกๆเคยเจอหรือเปล่าอยู่ป.5 เนี่ยนะครับ Queen นะครับพระราชินี แล้วก็ ruler นะครับ ไม้บรรทัดนะครับ R นี่ R อย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยตัว R โรบินสันเนี่ยจะเขียนอย่างนี้เลยฟุบเดี๋ยวไม่ค่อยนะ R เห็นไหมครับ U L E R นะครับก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ ruler แต่คุณครูเขียนกับเมาส์ไม่สวยนะความจริงถ้าเขียนกับปากกานี่สวยกว่านี้10เท่าเลย <laughs> โอเคครับ นี่จบแค่ตัว R ไปหน้า 97 ต่อไปนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.